สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับเจอกันกับผมในบรรยากาศ หกโมงตรงเป๊ะพอดีในตอนนี้แต่ดูเหมือนครึ้มๆหน่อยนึงนะฮะไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่าเห็นพยากรณ์บอกว่าฝนเนี่ยหลายพื้นที่นะครับทั่วประเทศกันเลยอ่ะระวังนะครับดูแลทรัพย์สินดูแลของมีค่ากันให้ดีนะฮะน้ำมาทีนึงเนี่ยโอ้โหท่วมเนี่ยจนตั้งเนื้อตั้งตัวกันไม่ทันนะมันมารอบดึกกันเนาะพี่หนุ่มใหญ่ทุกคนครับสุดสัปดาห์ของการแข่งขันมาถึงแล้วมีใครยังไม่ได้รับโปรแกรมกันบ้างโปรแกรมอยู่ในที่เดิมเลยนะครับ YouTube ก็ในหน้าชุมชนนะเพื่อนๆสามารถไปแคปหน้าจอไปบันทึกกันเอาไว้มีรายละเอียดทั้งในรูปภาพแล้วก็ในข้อความที่พิมพ์บอกไว้ซึ่งเป็นรายละเอียดที่จำเป็นต้องรู้ที่สำคัญจริงๆนะครับกับการแข่งขันกับสถิติตัวเลขอะไรต่างๆนะฮะจะได้ดูการแข่งขันได้สนุกได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะส่วนใน Facebook Fanpage ก็จะง่ายหน่อยเพราะโพสต์ปักหมุดไว้ด้านบนครับเปิดเพจของผมไปปุ๊บก็จะเจอได้นะครับไม่ยากกันสุดสัปดาห์นี้ก็จะมี MotoGP นี่มารายการเดียวนะครับ Formula วันก็ยังคงเหลืออีกอยู่ประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับที่อาเซอร์ไบจานนะฮะแล้วก็ในส่วนของ World Superbike ก็ยังไม่มาดังนั้นไม่ต้องสองจอสามจอเหมือนกับ สนามที่ผ่านมาหนักหนาเอาการเลยทีเดียวเนาะเอาล่ะนะครับวันนี้นะครับถึงคิวของ Ducati ละมาคุยกันหน่อยสิว่า Ducati หลังจากที่คว้าแชมป์ประเภท Constructor นะครับค่ายผู้ผลิตไปเรียบร้อยเพราะว่าไม่มีใครต้านทานได้หรอกนะประสบความสำเร็จกันหลายคนประสบความสำเร็จแบบไม่แบ่งให้ใครเลยนะฮะรวมทั้งหลายๆอย่างนะครับเลยทำให้พวกเขาก็ฉลองแชมป์โลกตรงนั้นกันไปแต่แชมป์โลกประเภทนักแข่งเนี่ยออกใกล้เข้ามาแล้วละฮะใกล้แล้วเพราะว่ามาก็ทำคะแนนแบบขาดไปแล้วในตอนนี้นะครับก็มาดูซิฮะว่าจะยังไงกันบ้างในตรงนั้นคือเอาจริงๆมันไม่ได้ต้องลุ้นอะไรมากมายหรอกบอกตามตรงเลยฮะมันไม่ต้องลุ้นเลยว่ามาเขาจะเป็นแชมป์โลก ที่ไหนยังไงเนี่ยสำหรับผมผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเพราะว่าตั้งแต่คะแนนมันเริ่มขาดตั้งแต่ที่อเล็กซ์เริ่มที่จะแผ่วๆเริ่มที่จะพลาดจะ drop ไปเนี่ยเราก็เริ่มเห็นประตู สู่แชมป์โลกมันเปิดออกเปิดออกแต่ตอนนี้มันโล่งแล้วนะครับมันปิดไว้ด้วยซ้ำนะฮะหมายความว่าปิดไม่ให้ใครเข้ามาแล้วแชมป์โลกยังไงก็ เป็น เอ็ม เอ็ม เก้าสิบสาม อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าในวันนี้ภาพรวมเนี่ยเราจะพูดถึง Ducati ที่บอกว่าคว้าแชมป์ประเภท Constructor ไปประสบความสำเร็จไปเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนื้อในเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับที่มัน มันต้องได้ตามต่อกันนะโดยเฉพาะในส่วนของภาพรวมว่าเอ๊ะตกลงแล้วนะครับค่ายอื่นที่ไล่ๆตามมาเนี่ย มีโอกาสที่จะได้สู้กับ Ducati ได้หรือไม่หรือแม้กระทั่งเจ็ดสนามจากนี้ไปนะฮะ Ducati จะมีโอกาสได้พลาดพลั้งเสียแชมป์ให้กับทีมอื่นอีกไหมหลังจากที่เคยเสียให้กับ Honda ในฝรั่งเศสนะครับความชุลมุนวุ่นวายดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจคราวนั้นซาโก้ชนะไปฮะเสียให้ Honda ไปแล้วก็สนามต่อมาที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษนะครับรู้สึกว่าเซ็ตรถไม่ลงตัวผิดพลาดยังไงไม่รู้นะฮะก็ชุลมุนวุ่นวายเหมือนกันเสียให้กับอาพิเลียไปตามจริงควรจะเสียให้ยามาฮ่าใช่ไหมแต่ยามาฮ่าก็มาเรียกว่ารถมีปัญหานะครับเลยทำให้ยกแชมป์ให้กับอาพิเลียของมาโกเบเชกี้ไปหลังจากนั้นมาเราก็ได้จับตาดูผลงานของทั้งค่ายส้ม เค ที เอ็ม แล้วก็ค่ายอินซีแดงดำอาพิเลียเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นมาโกเบเชกี้ที่พาอาพิเลียขึ้นมาดวลกับมาร์คได้ในหลายๆสนามหรือแม้กระทั่งเอาชนะ Ducati ได้ แต่ฝั่งของ เค ที เอ็ม ก็ไม่น้อยหน้าครับเปโดร อคอสตาเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสได้ขึ้นมาดวลกับมาร์คได้นะครับแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่เคยมีใครได้ชนะมาร์คก็ตามเนี่ยแต่มันเป็นสัญญาณที่ดีมากแล้วล่าสุดนะฮะ เค ที เอ็ม ก็มีโพเดียมจากนักแข่งหน้าใหม่ของค่ายเลยนะครับนั่นก็คือเอเนียบาสตินีเนี่ยจบโพเดียมอันดับที่สามนะครับในวันอาทิตย์ไป เราก็เลยมองว่า ตกลงแล้ว Ducati นะครับไม่ว่าจะเป็น จี พี สองสี่ จี พี สองห้า เนี่ย มันจะมีช่องว่างอะไรให้ได้สอดแทรกขึ้นมาหรือเปล่านี่คือเป็นเป็นเนื้อหาในภาพรวมที่ผมจะเล่าในคลิปนี้นะครับเราจะไม่ได้โฟกัสไปที่ความยอดเยี่ยมของมาร์คมาร์คจะเป็นแชมป์แบบนั้นแบบนี้คือมันเป็นของตายมันเป็นหมูในอวยมันเป็นสิ่งที่เราทราบกันดีแล้วดังนั้นผมก็เลยจะมองที่ เนื้อในที่หลายๆคนอาจจะ อาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าว่าเอ๊ะตกลงแล้ว Ducati ก็แข็งแกร่งจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ความแข็งแกร่งของมาร์คเลยทำให้กลบข้อผิดพลาดกลบจุดอ่อนกลบข้อบกพร่องของทาง จี พี สองห้า อยู่ นะครับแล้วผมก็จะมีกระทู้ ซึ่งบอกออกตัวไว้ก่อนในตรงนี้นะครับว่าเป็นกระทู้ที่ผมตั้งขึ้นมาเองมันไม่ใช่ว่ามาจากสื่อในข่าวไหนเขาเล่นกัน เป็นเรื่องขำๆดีกว่านะไม่อยากให้มาจริงจังที่ต้องเอามาเป็นประเด็นเอามาขิงเอามาฟาดฟันกันส่วนจะเป็นกระทู้อะไรเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังในอีกสักครู่นะครับแต่ตอนนี้เราดูผลงานของมาร์คเนี่ยนะครับชัดเจนว่าในสนามคาตาลุญญาที่ รถ จี พี สองห้า ของทั้งดิกเกียวทั้งเปโก้เนี่ย ก็เหมือนจะดู เหมือนจะดูมีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ ตามจริงมันมีปัญหามามันมาเนิ่นนานแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ตรงนั้นตรงนี้จนนักแข่งเองก็ จนเริ่มจะถอดใจเริ่มจะท้อไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ แต่กลายเป็นว่ามาร์คก็ยังคง เอาอยู่ยังคงควบคุมสถานการณ์ได้ตรงนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เราจะไม่คุยเยอะว่าเขานะครับคู่ควรกับแชมเปี้ยนในปีนี้นั่นก็เพราะว่าคุณสมบัติตรงนี้นี่เองนะครับแต่นะฮะเมื่อมองไปถึง จี พี สองสี่ อ่านะครับ จี พี สองสี่ ในตอนนี้อ่าอเล็กซ์หลังจากที่ หลายสนามก็เริ่มบงๆไปนะ drop ไปพลาดไป แล้วก็แพ้ไปนะฮะมีข้อบกพร่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ย แต่นะครับในที่นี่เขากลับมาชนะการแข่งขันได้ครับ โดยเฉพาะในวันเสาร์ก็คงจะสูญเสียความมั่นใจไประดับหนึ่งมีความเร็วนะฮะแต่สุดท้ายก็พลาดไปเองนะครับในแค่ไม่กี่รอบของการแข่งขันจะจบลงเนี่ย แล้วก็ในวันเสาร์ก็มีโอกาสได้ต่อสู้แล้วก็ออกนำนะครับ แล้วก็ชนะพี่ชายไปได้ในที่สุดต้องบอกว่าว่าสนามนี้เป็นสนามถนัดสนามโปรดของอเล็กซ์นะครับนะ คือนักแข่งทุกคนทุกคนนะฮะผมอยากจะบอกว่าพวกเขาก็ต่างมีสนามที่รู้สึกว่ามันโอเค มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันคล่องตัวคล่องมือเหลือเกิน อ่าอย่างน้อยๆคือเป็นเป็น นักแข่งที่คุ้นเคยกับสนามตรงนี้เป็นอย่างดีตามจริงนักแข่งสเปนก็มันจะคุ้นหมดแหละแต่ผมพยายามจะบอกว่า มันจะต้องมีสักที่หนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่ามันโอเคอะ รู้สึกว่าทำไมเราถึงทำได้ง่ายดายในขณะที่คนอื่นเนี่ยอาจจะยังไงล่ะเหมือนประมาณว่าต้องดิ้นรนนิดนึงอเล็กซ์ถึงกับบอกนะฮะเคยบอกว่าเนี่ยถ้าจะมีสักสนามหนึ่งที่ผมสามารถเอาชนะมาร์คได้เนี่ยมันต้องเป็นสนามนี้แหละ ถ้าสนามอื่นเหมือนประมาณว่าคงยากอะไรอย่างงี้ไง แต่ถ้าเป็นสนามนี้เนี่ยผมอยากให้แข่งสักห้าครั้งเลยในในหนึ่งฤดูกาลนี่ก็บอกนะฮะนั่นก็คือเป็นเป็นเรื่องจริงนะครับที่ว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆแล้วก็มาในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลาครับ เพราะว่า กำลัง เรียกว่า drop ๆไปถามว่าอันดับที่สองเขาจะเสียให้เปโก้หรือเปล่านั่นน่ะมันคงจะยากอยู่นะครับยากอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขากลับมาแล้วไง เขาพลาดไปในวันเสาร์มันก็ไม่ได้ว่าเสียแต้มไปไปเยอะมากนะเพราะเปโก้เองก็ไม่ได้ว่าดีงามใช่ไหมครับถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยเปโก้ก็ไปพลาดตั้งแต่การซ้อมการ qualify แม้ว่าจะทำผลงานได้โดดเด่นในฐานะที่ grid start คันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็มาจบคันที่เจ็ดได้เนี่ยแต่นะครับคันที่เจ็ดก็คือคันที่เจ็ดคันที่ชนะก็คือคันที่ชนะครับยี่สิบห้าแต้มมันก็เนาะๆมันเลยทำให้ส่วนต่างในตอนนี้เนี่ยเปโก้คงจะลำบากละ นะ ตอนนี้ เป้าหมายของเปโก้ก็คงจะต้องรักษาอันดับที่สามเอาไว้ นะครับต้องรักษาอันดับที่สามแต่มันก็อาจจะเป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีสำหรับเขาตรงที่ว่าคู่แข่งคนสำคัญที่มีโอกาสจะมาแย่งซึ่งส่วนต่างตอนแรกอยู่สามสิบกว่าแต้มเนี่ยแต่ในตอนนี้ก็ถูกขยับออกไปเพราะว่ามาโกเบเชกี้นั้นไม่มีแต้มสักคะแนนเดียวนะฮะถือว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่ของเจ้าตัว สนามแรกในฤดูกาลนี้นะครับของนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสองก็เลยส่งผลให้เปโก้ก็หายใจหายคอได้โล่งขึ้น นะแต่กลายเป็นว่าจะเป็นเปโดร อคอสตาหรือเปล่านะครับที่มาแทนอ่าเพราะเปโดก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการคว้าอันดับที่สี่ในสอง race เลยในในสุดสัปดาห์ที่คาตาลุญญา ตอนนี้ก็เจ็ดสนามเนี่ยนะครับส่วนต่างคะแนน มันก็ อยู่ในโอกาสที่จะไล่ตามกันได้อยู่ขอเพียงว่าถ้า จะมีสักคนหนึ่งนะครับที่พลาดสองสนามเลย ในขณะที่อีกคนหนึ่งดีสองสนามเลยอย่างเงี้ยถ้าถ้ามาสมการนี้นะครับระหว่างเปโก้เบเชกี้แล้วก็ เปโดร อคอสตา ดังนั้นมาดูนะครับว่า Ducati ของของทางเปโก้จะยันอยู่อย่างไรบ้างนะฮะมาในส่วนของเฟอร์มินเดแกรก็เป็นนักแข่งอีกคนหนึ่งนะครับที่มี ผลงานที่ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยเราเข้าใจครับว่าโดนบทลงโทษ แต่นะฮะถึงจะไม่โดนยังไงก็ตามเนี่ยมันมันเหมือนประมาณว่าพออเล็กซ์ดีนะครับแต่เฟอร์มินก็กลับแย่ลงไป ประมาณนั้นซึ่งในวันที่ยอดเยี่ยมก็คือโอ้โหแบบ ไล่มาจนแบบสู้แบบใครก็ต้านไม่อยู่ต้านไม่ได้นะครับแล้วก็ขับแบบว่าสไตล์ของเขาเป็นนักแข่งแบบดุดันแบบบู๊ใช่ไหมฮะอ่าหลายแต่หลายครั้งหลายคราวความบู๊ความดุดันนี่ก็อาจจะไปทำให้เกิดเหตุหวาดเสียวอย่างเช่นว่าการไปกวาดเอามาโกเบเชกี้ไปนั่นแหละนะครับยกตัวอย่างกันมา ซึ่งนะครับพอมาถึงที่นี่กลับโชว์ฟอร์มไม่ออก เห็นไหมฮะ คือจะบอกว่า จี พี สองสี่มันเนี้ยบก็จริงเหรอฮะอ่ามันเนี้ยบก็จริงแต่ มันยังไงล่ะ มันเหมือนว่าบางคนมันก็เหมือนมันจะไปไม่สุดคือคือเคยมาแบบสุดไงอย่างเฟอร์มินเคยมาแบบเหนือเหนือแบบโอ้โหแบบต้านแบบแทบจะไม่อยู่เลยอย่างเงี้ยแต่บทที่จะเจอเขาเรียกว่า ปัญหาเจอการเซตรถเจออะไรที่เร่งไม่ขึ้นเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน นะครับนั่นก็เลยเลยทำให้ตอนนี้ Ducati ดูดูเหมือนว่าทุกๆคนก็ยังคงแกว่งไปแกว่งมามีแต่เพียง Marc Marquez คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ถึงแม้จะไม่ชนะแต่ก็ยังอยู่ใน เขาเรียกว่าเส้นทางนะครับที่ถ้าจะเป็นกราฟเส้นตรงเลยนะฮะก็คือไม่มีไม่มีตกเลยอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คนอื่นเห็นไหมฮะ แต่อเล็กซ์จริงๆเนี่ยถ้าจะว่าแล้วคือความเร็วมีตลอดนั่นแหละก็คือตัดข้อผิดพลาดออกไปเนี่ยคือความเร็วยังมีนะครับรถไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรมันเป็นข้อผิดพลาดของตัวนักแข่งเองมากกว่านะ แล้วก็ สอง วี อาร์ สี่หก ครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่โอ้โห ตามจริงผมไม่มั่นใจว่าน่าน่าน่าจะมีอยู่สนามนึงแต่ผมจำไม่ได้ครับนึกสุดๆตอนนี้นึกไม่ออกว่า เคยมีที่แบบ ย่ำแย่จริงๆอ่ะ นักแข่งล้มบาดเจ็บอะไรไปอย่างเงี้ยแต่ที่นี่นะครับกลับมานะฮะกลับมาเป็นอีรอบนั้นแล้ว ก็คือไม่มีแต้มไม่มีอะไรแล้วก็ล้มกันไปนะฮะอาจจะอาจจะไม่ได้เจ็บหนักหรอกผมว่านะครับไม่น่าจะมีปัญหาหนักแต่ก็ไม่มีคะแนนไงไม่มีแต้มไงครับ เลยทำให้ตอนนี้พวกเขานั้น เอ่อเรียกว่าตามหลังเปโดไปแล้วประมาณยี่สิบ สอง ยี่สิบสามแต้มเลยนะฮะจากที่ตอนแรกก็เปโดอยู่หลังๆสองคนนี้นะแล้วเปโดก็บอกว่าคือไม่มีข้อผิดพลาดอะไรครับในช่วงหลังๆมาเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เก็บ โพเดียมหรือไม่ถ้าไม่มีโพเดียมก็ top สี่ top ห้ามาโดยตลอดอ่ะเลยทำให้ตอนนี้เปโดก็แซงนะครับแซง เอ่อ วี อาร์ สี่หก สองคนขึ้นไปคือสองคนก็จะมีคะแนนเท่ากัน พอแซงขึ้นไปเสร็จปุ๊บตอนนี้ ที่ตามมานะฮะตาม วี อาร์ สี่หก มาเนี่ยก็จะเป็นฟาบิโอ คาตาโร อันนี้ตามอยู่ประมาณสามสิบสองแต้ม ก็คือเฟอร์มินกับฟาบิโอเนี่ยแต่อยู่ใกล้กันนะฮะคือตามหลังประมาณสามสิบกว่าแต้ม ดังนั้นจะว่าไปนะครับคือ ถ้าเกิดว่ายามาฮ่าของคาตาโร่นะฮะ สามารถที่จะทำผลงานไม่ไม่ไม่ต้องถึงขั้นลุ้น แชมป์ลุ้นในขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าถ้าจบการแข่งขันอยู่ตลอดแล้วมีคะแนนบ่อยๆแบบนี้เจ็ดสนามเนี่ยมันก็ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะว่า วี อาร์ สี่หก เนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะยันอยู่ยังไงหรือไม่นะครับเพียงแต่ว่านะฮะเรื่องของ Ducati สัญญานักแข่งทุกคนเคลียร์หมดแล้วนะ เคลียร์หมดแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นะปีหน้าก็ยังคงเป็น line up ชุดนี้ชุดเดิมนะครับไม่มีนักแข่งคนไหนที่ออกไปแล้วก็ไม่มีนักแข่งคนไหนที่เข้ามาสัญญาก็เคลียร์กันไปหมดแล้วก็ปีหน้าจะเป็นปีที่สัญญานักแข่งจะหมดลงไปเยอะนะครับ Ducati ก็ทุกคนเลยนะครับก็จะมารอลุ้นว่าใครจะได้อยู่ใครจะไปกันอีกทีนึงตรงนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับทีนี้นะครับผมอุบไว้นะฮะอ่าอุบไว้ประมาณสัก ห้าหก นาทีสุดท้ายเนี่ยประเด็นที่ผมตั้งขึ้นมานะครับว่ามีไหมฮะที่แฟนๆของ Marc Marquez นะครับ อาจจะรู้สึกอย่างเงี้ย อ่าผมผมย้ำนะครับว่าขำๆนะฮะอย่าซีเรียสกันนะประเด็นกระทู้เนี้ยว่าโอ้พี่มาร์คไม่น่าย้ายขึ้นทีมโรงงานเลยอะ ถ้าพี่มาร์คไม่ไม่ย้ายขึ้นเนี่ยพี่มาร์คก็คงจะเป็นแชมป์โลกอยู่ดีแหละแล้วเป็นแชมป์โลกจากทีมรองมันโก้นะเว้ย อ่านะฮะมันโก้จริงๆแล้วถ้าเป็นแชมป์โลกจากเกรซินี่เนี่ย โอ้แล้วแบบว่า คือถ้าเป็นเป็นทีมรองของมาตินในคราวที่แล้วเนี่ยเป็นทีมรองก็จริงนะครับแต่รถก็เป็นรถสเปคเดียวกันกับทีมโรงงานได้รับการ support ที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแชมป์โลกจากเกรซินี่เนี่ยได้ใช้รถสเปคปีเก่า แล้วก็เป็นแชมป์โลกเนี่ยโอ้โหมันมันจะมันจะดูโก้กว่ามาตินไปอีกนะอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคนที่คิดแบบนี้ฮะ ถ้ามีนะครับก็ลองลองบอกกันมาเพราะว่าอะไรทำไมถึงถึงมั่นใจแบบนั้นก็ ตอนนี้นะครับถ้าจะวัดวัดเอา เอาเรื่องของความพร้อมระหว่าง จี พี สองสี่ กับ จี พี สองห้า เนี่ย ตอนแรกมันก็ไม่รู้หรอกจริงๆนะครับมาร์คเขาก็ไม่มั่นใจนะฮะเขาก็ไม่มั่นใจว่ามันจะยังไงทำไมเขาถึงจะต้องดิ้นรน ขึ้นไปในทีมใหญ่ก็อาจจะมองในเรื่องของ ยังไงเสียทีมโรงงานเนี่ยทุกทีมนะครับมันก็ต้องได้รับโอกาสที่ดีกว่าทีมทีมเล็กๆอยู่แล้วล่ะ คือมาร์คเขาไม่ได้มองเรื่องของค่าเหนื่อยค่าตัวอะไรนะฮะทุกคนเพราะว่ามันมีเหลือกินเหลือใช้แล้วแต่เขาต้องการรถที่ดีที่สุดทีมที่ดีที่สุดในการที่จะ support เขา นั่นก็คือสิ่งที่การันตีว่าเขาจะสำเร็จแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทำไมเขาถึงเอ่อ ไม่อยู่ทีมเก่าทีมเดิมแล้วใครมันจะไปรู้ใช่ไหมครับใครมันจะไปอย่างรู้ว่า จี พี สองห้า ออกมา เอ้าทำไมมันเหมือนเหมือนแต่งตัวไม่เสร็จอ่ะเหมือนยังมีปัญหาอยู่อ่ะแต่ถ้าไม่มีปัญหาแล้วมันมาร์คถึงทำได้นั่นก็เพราะว่าประสบการณ์ เอ่อเขี้ยวเล็บของเขายังเพียบอยู่ไงเราก็ต้องให้เครดิตเขาตรงนี้ของเขาไงใช่ไหมครับอันนี้ผมผมแค่พูดติดตลกย้อนให้ฟังว่าถ้าพี่มาร์คไม่ขึ้นมานะ ถ้าถ้าไม่ขึ้นมาก็ดูอเล็กซ์สิ ดู จี พี สองสี่ ของอเล็กซ์ปีแล้วขับคู่กัน นะครับแล้วก็ขับ จี พี สองสาม มาด้วยกันแล้วอเล็กซ์ไปไม่เป็นเลยฮะ ไปไม่เป็นเลยดังนั้นนะครับถ้าคิดคำๆย้อนกลับไปนะชวนเพื่อนๆคุยครับว่าสมมุติว่ามาร์คยังคงอยู่กับอเล็กซ์นะครับในเกรซินี่นะฮะ แต่มาตินเนี่ยขึ้นมาขับทีมโรงงานคู่กับเปโก้เนี่ย อ่ะคำถามแรก คิดว่าสถานการณ์ของทีมโรงงานจะเป็นยังไงระหว่างมาตินกับเปโก้เนี่ย ใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากัน เปโก้จะยังคงมีปัญหาอยู่แบบนี้ไหม แล้วก็ มาตินนะครับจะยังคงเรียกว่าร้อนแรงต่อเนื่องหรือเปล่า นี่คือคำถามแรก นะครับ แล้วก็คำถามที่สอง อ่านะครับถ้าขับ จี พี สองสี่ เหมือนกันอเล็กซ์มาเกสเราเห็นฝีมือแล้วว่าโอ้โห ถ้าไม่มีม้าก็เอาแชมป์โลกไปกินล่ะใช่ไหมครับแต่ ถ้าขับ จี พี สองสี่ เหมือนกันแล้วอยู่ทีมเดียวกันล่ะ มันจะเป็นยังไงฮะตกลงแล้ว มาร์คนี่สถานการณ์จะเป็นยังไงอเล็กซ์จะร้อนแรงอยู่แบบนี้ไหมหรือเปล่า โอ้นะครับ <laughs> ก็เอาล่ะนะครับมันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะมันเกิดขึ้นแล้วอย่างที่บอกไปขำๆนะครับมันมันคงไม่สามารถที่จะมาอะไรได้นะครับเขาก็ย้ายขึ้นมาอย่าลืมนะครับว่ามาร์คขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ปีนี้ไง ปีหน้าเราก็ยังไม่ยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันเป็นปีสุดท้ายของรถ gen นี้ใช่ไหม ว่าแต่ละทีมในการทำทีมก็คงจัดหนักคงใส่เต็มคงโกยหมดหน้าตักแหละใช่ไหมฮะก่อนที่จะเป็น gen ใหม่ดังนั้นการที่มาร์คมาอยู่ทีมโรงงานนี้ก็อาจจะวางแผนไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับว่ายังไงต่อกันไปคงไม่ได้ว่าจะมาคิดแค่ที่ผมคิดที่ผมตั้งกระทู้คำถามให้ฟังหรอกนะฮะทุกอย่างมันก็ต้องแบบว่าแผนระยะยาว เพราะอย่าลืมว่ามาร์คเองก็เป็นนักแข่งที่อายุเริ่มจะมากแล้วนะครับย่างสามสิบสามแล้วปีหน้าก็สามสิบสามแล้วนะใช่ไหมฮะดังนั้นการที่จะมีอะไรที่จะต้องเตรียมไว้กับอนาคตอันใกล้เนี่ยมันก็ต้องเอาความแน่นอนความมั่นคงแหละ คือความท้าทายเนี่ยมันอาจจะไปใช้ในนักแข่งตอนที่อายุสักยี่สิบกว่า นะฮะยี่สิบกว่าโอเคแหละนะครับเรา ยังมีเวลาเหลืออยู่เยอะเรายังสามารถที่จะลองถูกลองผิดสามารถที่จะทำอะไรก็ได้แบบเสี่ยงๆแบบอะไรได้อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเราอายุมากขึ้นสามสิบกว่าเนี่ยมันมันถือว่าเป็นอยู่ในช่วงที่เรียกว่า แม้ว่ามันจะเหลือระยะเวลาอยู่ผมประเมินอยู่อย่างน้อยก็ สามสี่ ปีเนี่ยขับได้สบายแหละฮะแต่ก็ร่างกายใช่ไหมครับมันก็ไปตามอายุตามอะไรของมันแหละเรา จะไปทำจะไปเล่นกับความเสี่ยงทำไมในเมื่อเรามีทางเลือกมีตัวเลือกที่มันดีกว่าเราก็เอาความชัวร์ความแน่นอนกว่าไม่ดีหรือถ้าเราว่ากันตามหลักการเราก็ต้องคิดแบบนี้ใช่ไหมฮะ <laughs> แต่ถ้าไม่หลักการก็คือนั่นแหละฮะหมายถ้าพี่มาร์คไม่ขึ้นมาเนี่ยโอ้นะครับจะโก้กว่านี้ไหมได้เป็นแชมป์กับทีมรองเป็นแชมป์กับ จี พี ยี่สิบสี่ เอาว่ากันไปครับเอาล่ะนะครับสุดสัปดาห์นี้ home race ของทาง Ducati เขาด้วยนะฮะอ่าก็ home race ของทางอาพิเลียด้วยเหมือนกันนะครับก็นักแข่ง Ducati หลายๆคนก็เป็นอิตาลีนะฮะแล้วก็มาร์คเองก็อยู่ในฐานะของแชมป์เก่าด้วยไปที่แล้วในแข่งขันกันสองหนนะทุกคน นะครับแข่งขัน มิซโนรับจบไปสอง race อ่าสอง สองรอบเลยนะครับแต่ล่าสุดนั้นก็มาร์คก็ชนะเอาไว้นะครับมีพวกมาร์คพวกมาตินพวกเปโก้พวกเอเนียพวกเนี้ยก็อยู่นะครับ Ducati ก็เหมากินเรียบละนะสนามนี้นะครับก็คอยดูย้ำนะครับโปรแกรมตารางการแข่งขันอยู่ใน หน้าชุมชนของ YouTube ที่นี่นะครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage อยู่โพสต์ปักหมุดกันเอาไว้นั่นแหละนะครับก็ไป ลุ้นกันนะครับว่านักแข่ง Ducati จะประสบความสำเร็จนะครับ มากน้อยเพียงใดในแต่ละคนนะฮะทุกคนวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกินสงสัยฝนจะมาแน่ๆละไม่รู้นะครับยังไงก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่าเพิ่งประมาทอย่าเพิ่งชะล่าใจกันนะฮะทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ